เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับชีวิตของเราก็ตามครับผม อย่าพยายามโยนปัญหานั้นไปให้กับคนอื่น หรือว่าสิ่งอื่นครับผม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับผม ที่เราโยนปัญหานั้นไปให้กับคนอื่น หรือว่าสิ่งอื่น ตัวเราเองครับผมจะไม่ถูกแก้ไขครับ และเมื่อตัวเราเองไม่ถูกแก้ไข เราก็จะไม่มีทางที่จะดีขึ้นกว่าตัวเราในเมื่อวานครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็ตามครับผม โทษตัวเองไว้ก่อนครับผม เพราะเมื่อคุณโทษตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องแก้ไขมันครับผม และคุณก็จะพยายามแก้ไขมัน และเมื่อคุณพยายามแก้ไขมัน คุณก็จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าคุณในเมื่อวาน เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเราก็ตามครับผม ให้คิดเสมอว่าเรามีส่วนทำให้มันเกิดขึ้น เรามีส่วนรับผิดชอบ และเรามีส่วนที่จะแก้ไขมันครับผม สวัสดีครับ